มันยุติธรรมกันดีหรือ
มันเหมือนถูกสะกดอะ
เพราะเสียงดีเสียงใสเสียงหวานวิธีการร้องเนี่ยค่อนข้างทันสมัย
เสียงเพราะนะ แล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับสำหรับน้องแววลินนะครับจาก
ครับ
กาฬสินธุ์
คนสุดท้ายของกาฬสินธุ์แล้วครับ
ใช่ก่อนอื่นเราไปคุยกับตัวแทนของกาฬสินธุ์ก่อนนะครับเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนามนนะครับคุณชำนาญสุวรรณเรืองสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
500,000 บาทพี่ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
สร้างรั้วศูนย์เด็กเล็กของเทศบาลนามนครับ
โอเคไม่ให้เด็กออกมาข้างนอกนะโอเควันนี้จะได้หรือไม่อยู่ที่น้องคนนี้นะครับ
ชัดเจน ไม่ให้ข้างนอกเข้าไปยุ่งกับเด็ก ครับ
วันนี้เตรียมเพลงอะไรมาร้องจ๊ะ
เพลงเหมือนข้าวคอยเคียวค่ะ
เหมือนข้าวคอยเคียวนะเพลงช้าๆ
ของใครครับ
ของ
ซึ้ง
เพลินพิศพูนชนะค่ะ
ๆนะโอเคทำให้เต็มที่ครั้งสุดท้ายแล้ว
เก่าแน่ๆ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะขอให้
ทำดีก็
ค่ะ
โชคดี
เป็นแชมป์เลยล่ะ
ใช่นะฮะพบเลยนะครับเหมือนข้าวคอยเคียวจากน้องแววลินกาฬสินธุ์ครับเชิญ
สวัสดีค่ะ ได้ยินไหม พี่เสียงนี้คือสาวบ้านนา พร่ำเรียกเรียกหา ตั้งตานับเวลารอคอย คอยเช้า คอยเย็นไม่เห็นสักหน่อย ปีเคลื่อนเดือนคล้อยรักเอ่ยมาลอยรักเอ่ยมาลอยแรมไกล อีกเมื่อไรรักจะคืนรื่นรม ตาแบกบานแล้วร่วงสีม่วงที่พี่ ชื่นชม เรียดริงรังงอง พี่ปล่อยน้องให้ตรม คนเดียว รวงเอ๋ยรวงทองต้องรัง คนเกี่ยว รวงข้าว คอยเคียวน้องนี้คอยเลี้ยวคอยนับวันรอพี่มา กลับเถิดนาสาวบ้านนายังคอย ตาแบกบานแล้วร่วงสีม่วงที่พี่ ชื่นชมเรียดริงรั งอม พี่ปล่อยน้องให้ตรม คนเดียว รวงเอ๋ยรวงทองต้องรัง คนเกี่ยว รวงข้าว คอยเขียวน้องนี้คอยเลี้ยวคอยนับวันรอพี่มา กลับเถิดนาสาวบ้านนายังคอย ขอบคุณค่ะ
โอเคครับใช้ได้เลย
ขอบคุณครับ
มา
เอาล่ะ
จบไปแล้วนะจ๊ะทำเต็มที่แล้วนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะฮะอ้าวฟังกรรมการเลยขออนุญาตพี่แอดเลยครับเชิญ
ผ่านพ้นไปอย่างสวยงาม ครับ
ครับน้องไวโอลินครับก่อนอื่นขอชื่นชมเลยว่าเป็นชื่อทันสมัยชื่อดนตรีแบบสากล
ฮะ
แต่ว่าร้องเพลงไทยและไทยลูกทุ่งเก่าด้วยแล้วก็ทำได้ดีนะครับทั้งที่รูปร่างหน้าตาน่าจะเป็นพวกสตริงพวกเพลงเกาหลีนะครับเป็นคนรุ่นใหม่แต่ว่าทำดีมากเสียงหวานแต่ว่าเมื่อกี้คุยกับพี่ตั๊กบอกว่าอาจจะมีย้วยยืดไปนิดหนึ่งนะครับ
ฮะ อืม <laughs> ฮะ อืม
มีเสียงออกจะดึงๆไปหน่อยทำให้ข้ามห้องจังหวะไปนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วน้องไวโอลินทำได้สมราคาครับคู่ชิงวันนี้ครับ
โอเคพอใจกรรมการพอใจ พี่ตั๊กครับเชิญพี่ตั๊กเลยฮะ
งั้นขอชมก่อนก็ได้นะคะ
ครับ
ขอชมก่อนแล้วกันนะคะ คือเสียงใสค่ะตั๊กชอบเสียงหนูมากเลย คือเป็นคนที่เสียงใสฟังแล้วมันสบายหูมากๆเลยนะคะ
อืม
แต่ว่าอันนี้คือเป็นปัญหาของน้องไวลินบอกไปตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว เวลาร้องเพลงเนี่ยมันอาจจะติดยืดติดยานติดดึงไปแต่ว่าตรงนี้อยากให้กลับไปแก้ไข
อืม อ
เราคิดว่ากลับืมาครั้งนี้จะคิดว่าคงจะดีขึ้น
ม
แต่ว่ายังติดอยู่เลย
อืมยังติดดึงห้องอยู่
ท่อนตั้งแต่ ตะแบกบานแล้วร่วงสีม่วงที่พี่ชื่นชมมันต้องชื่นชมมันก็คือต้องคือร้องเพลงต้องนับถือจังหวะของเพลงนะคะลูกแต่ว่าตั้งแต่ท่อนตะแบกบานจนยันจบเลยเนี่ยมันดึงไปตลอดเลยไงคะทำให้เราคนฟังแล้วมันจะรู้สึกอึดอัดช่วยลุ้นนะคะกลัวว่าหนูจะหายใจไม่ทันอะไรไม่ทันอะไรประมาณนี้นะคะ
ดึงจังหวะ
อืม
ติดแค่ตรงนี้นิดเดียวเองค่ะแต่นอกนั้นชอบหมดเลยค่ะ
โอเค คุณชมพูครับ
เหมือนกันทั้งสองเรื่องครับก็คือเรื่องดึงเรื่องอะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆวันนี้ดีกว่าครั้งที่แล้วหน่อยครั้งที่แล้วจะยืดมาตั้งแต่ต้น
ครับ อืมมีพัฒนาขึ้นมาบ้างนะ
อันนี้เนี่ยท่อนแรกเนี่ยไม่เป็นมาเป็นท่อนสอง
อืม
นะครับ อีกอันหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า อนาคตของการเป็นนักร้องของน้องไวโอลินเนี่ยจะขึ้นสูงพุ่งปี๊ดเลยหรือว่าจะ ติดติดขัดขัดขึ้นอยู่กับเรื่องนี้ด้วยคือการให้ความรู้สึกลงไปในน้ำเสียง
อืม
เน้นความรู้สึกนะครับบางทีเราบอกว่าอารมณ์เน้นอารมณ์ต้องคือว่าตะแบกบานแล้วร่วง สีม่วง คือให้มันมีหนักมีเบาหยอดมันลงไปนะและตรงนั้นนะครับจะทำให้การร้องเพลงของเราเนี่ยสะกดคนดูได้ยิ่งมากขึ้นอีกนอกนั้นไม่มีอะไรเลยเก่งมากครับ
โอเค โอเค อย่าลืมนะฮะ
ฟังดูแล้วดี
เดี๋ยวจะได้คะแนนจากคณะกรรมการแต่ที่สำคัญคะแนนจากทางบ้านวันนี้สำคัญมากนะฮะถ้าเชียร์กาฬสินธุ์พิมพ์อะไรคะ
พิมพ์หนึ่งค่ะ
ส่งมาที่ 4777666 นะฮะตอนนี้กาฬสินธุ์มีคะแนนนำอยู่ 100
666 โดยประสบการณ์ของเรานะครับคะแนนจากประชาชนทั้งประเทศจะเยอะกว่าคะแนนกรรมการด้วยซ้ำ
ครับ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ท่านนะครับว่าจะให้ใครศรีสะเกษหรือกาฬสินธุ์
เอาฝากเนื้อฝากตัวเร็วลูกเอ้ย
ค่ะก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนะคะนางสาวมยุรินทร์อารัญญวานะคะโรงเรียนบัวขาว สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
โอ้โหเขาเต็มเลย
ค่ะก็ช่วยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะแล้วก็ช่วยโหวตด้วยนะคะพิมพ์หนึ่งนะคะกาฬสินธุ์ค่ะ
โอเค
เอาละ
ทางด้านนู้นศรีสะเกษ
ใกล้จะปิดโหวตแล้วนะครับเหลืออีกคนเดียวก็คือศรีสะเกษน้อง
ฮะ
FM ผู้ชายคนสุดท้ายของเรานะครับ
FM ทำได้ดีมาตลอด
ดีมาตลอดครับและวันนี้จะต้องดีกว่าทุกวันที่ทำมาด้วย
ใช่แล้ว
ช่วงหน้ากลับมาฟังคนสุดท้ายของศรีสะเกษครับเพียงพอจะเป็นแชมป์หรือไม่สักครู่
กิ๊บอยู่ไหนอะสุดยอดเลยกิ๊บอะโถเอา
อะไรนะ เอาเฮ้ยมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย แล้วก่อนทักทายสวัสดีคุณผู้ชมก่อนบ้าง
ได้ครับ
คุณผู้ชมครับและนี่คือช่วงยามาฮ่าพาไปดูวันูนี้กิ๊บและบวยนะครับต่างคนต่างเป็นสาวกของ
พาไปด
iPhone แต่ว่าเราพยายามหาความเป็นตัวตนของเราเพราะฉะนั้นเราคุยเรื่องของเคส
นี่ครับ
iPhone กันครับ
เคสเราคล้ายกันมากเลย
ใช่มันซ้ำมันแยกไม่ออกว่าของใครของใครอะ
วันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับผู้ที่สะสมเคส iPhone เขามีเป็นร้อยเลยครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าของเรานี่เคส iPhone หลากหลายชนิดเลย
เดี๋ยวนี้เคส iPhone มันจะมีเยอะมาก แล้วมันทนไม่ไหวที่จะต้องซื้ออะค่ะ ซื้อเปลี่ยนบ่อยมากเจออะไรน่ารักน่ารักก็ซื้อเปลี่ยนบ่อย
ปัจจุบันนี้มีกี่ลวดลายแล้วที่เราเก็บเอาไว้อยู่
เกือบร้อยมั้งคะ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเป็นคนทำงานกราฟิกอยู่แล้วปริ้นลายออกมาเองเลยปริ้นลายมาแล้วก็ใส่ในเคสใสอะค่ะ
คือแสดงว่าเดี๋ยวนี้เราทำลวดลายเองแล้ว
ทำเองค่ะ
ลวดลายที่เราทำเนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่กี่แบบที่เราทำอยู่ตอนนี้ครับ
อุ้ยเยอะมาก คือเบนจะแบบออกแบบไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทำเป็นของขวัญได้ เลือกตัวการ์ตูนเองได้เบนก็จะมี format ให้เลือกเลย
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเบนนะครับแล้วก็คุณอุ๋ยที่มาให้เรื่องราวเกี่ยวกับการสะสมเคส iPhone นะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะครับใครที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับส่งมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับเรื่องใดได้รับการออกอากาศรับไปเลยครับ 3,000 บาทจากยามาฮ่า
ยามาฮ่า เอาละครับวันนี้กิ๊บบ๊วยหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาดูกันนะครับว่ากิ๊บและบ๊วยจะพาไปพบกับเรื่องราวดีๆอะไรในช่วงยามาฮ่าพาไปดู
ยามาฮ่าพาไป